สวัสดีครับ สวัสดี สมาชิกที่ได้รับชม ช่องเลี้ยงเป็ดวิถีเกษตรนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้ เป็ดที่ได้รับชมอยู่เนี่ยนะครับ เขาเรียกว่าเป็ดรูแองนะครับ นี่ บางคนบอกว่าทำไมมันเหมือนกับมะลาดใหญ่นะครับ เหมือนกันครับ เพียงแต่ว่ารูปลักษณ์ลักษณะของลำตัว จะแตกต่างกันนะครับ เป็ดรูแองเนี่ยจะเป็นเป็ดสวยงามนะครับ เป็ดสวยงาม กินไข่ก็ได้นะ ผมว่าก็ไข่ดกอยู่นะ ก็เอาเรื่องอยู่นะครับ นี่ผมจะเอาไข่ดูนะครับ เพิ่งเข้ามาเก็บไข่ ซุ่ม ได้2 ฟองครับวันนี้ ต่อตัวเมีย3 ตัว นะครับ น่าจะสลับกันไข่ใบใหญ่พอควร คิดว่าถ้าช่างผมว่าจะได้อยู่ที่80 กรัมได้เนี่ย80 กรัมมีเห็น นะครับ ผมได้พันมานะครับ ซื้อไข่เขา ฟองละ200นะครับ มาฟัก นะครับ ตอนนี้ผมก็กะว่าจะขายไข่เชื้อนี่แหละนะครับ แต่ผมจะรอดู เช็คเชื้อก่อนผมเช็คไปแล้ว มีเชื้อดีนะครับ เชื้อเดินดี นะครับ ตัวผู้ทำงานดี เมื่อกี้ผมเพิ่งคัดตัวผู้ไปตัวหนึ่ง มันอยู่ด้วยกันนะโอ้โหมันตีกัน นะครับ ดูนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูลักษณะเนาะว่ามัน ยันหยานยังไง เจ้าลูแองของเรา นะครับ ตอนนี้เขาขายกันอยู่ในกลุ่ม ไข่เชื้อกับฟองละ200นะครับ ตัว มันเนี่ยก็ 2,000 บวกครับ ตัวหนึ่งนะครับ ถ้าสวยๆนะ เปิดของ ผมเลี้ยงแบบ แห้ง <laughs> ไม่มีน้ำไม่มีอะไรให้เขา นะครับ จะเห็นความยานเห็นไหม เขาจะยานๆอย่างนั้นนะ ถุงใต้ท้องจะยาน ไล่ดูอีกรอบ ผมก็กะจะขายไข่เชื้อเหมือนกันนะครับ คนแรกที่เอาเลี้ยงเนี่ยขายไข่เชื้อรวยเลยแหละ เห็นไหม เขาจะหน้าอกเขาจะยาน ท้องจะยานนะครับ นะครับ ประมาณนี้นะครับ อยากได้ไข่เชื้อสนใจทักมาได้นะครับ ยินดี ให้คำปรึกษา เป็ดที่เลี้ยงง่ายอยู่นะครับ